นี่ค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาหมักหมูนะคะหมักหมูเฮาสิย่างหมูนะคะย่างแบบว่าหมักสูตรเฮาที่ยังเฮาเฮ็ดลาบนี่แหละค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็ใส่นี่ค่ะผงนัวลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะ แล้วก็เฮาก็ใส่ พริกผงเฮานี่นะคะใส่ลงไป แล้วก็น้ำปลา ขาดบ่ได้คือ ข้าวคั่ว นี่ค่ะ หมักไปเลย ใส่หอมๆไปเลยข้าวคั่วเฮา แล้วก็บักนาวค่ะ บีบใส่เลยค่ะบักนาว เฮาก็ใส่ผัก มันก็สิมี ใบมะกรูด แล้วก็ ต้นหอมสาลัน ผักสะแงะแล้วก็ผักแขวเลื่อยเฮานี่ล่ะค่ะก็ซี่หอมเอาใส่ ผักเรียงเฮาอันนี้ค่ะก็คนคน คนคนคลุกให้มันเข้ากันนะคะ นี่ค่ะเฮาก็คนคนเข้าจั่งซี้ล่ะค่ะให้มันเข้ากัน อันดับต่อไปเฮาก็มาย่างกันนะคะ นี่ค่ะเบิ่งหน้าตา เนี่ยค่ะ ที่เฮาย่าง เฮาก็ได้แบบนี้มาเฮาก็ย่างไฟอ่อนๆนะคะ เฮาก็ค่อยๆย่าง จนให้มันสุกพุ่นนะคะเฮาจะมาเบิ่งอีกทีหนึงนะคะตอนมันสุกนะคะ เนี่ยเบิ่งหน้าตาอุ้ยตาแซ่บแม่งค่ะ เนี่ยค่ะเฮาก็กลับด้านนะกำลังสุกๆเลยค่ะ หอมเลยค่ะนะ เบียงหอมๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็มาพอกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่องโอ๋เอ๋พาแซบ Channel นะคะมื้อนี้เฮาก็ดีค่ะเฮาก็ได้หมูมาย่างนะคะย่างสูตรแบบว่า สูตรคือยังเฮาเฮ็ดลาบเนี่ยค่ะ ก็มีน้ำจิ้ม ขมๆค่ะก็มีผัก ก็มีถั่ว มีบักเขือ มะระขี้นกค่ะ แล้วก็ผักหลายๆอย่างค่ะ มีคุณเลิศนำค่ะมื้อนี้ ผักเฮาแบบหลายค่ะ มีหลายๆอย่างค่ะผัก มามาค่ะแซ่บๆกับโอ๋เอ๋ค่ะ เฮาก็มีของเขาคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ เบิ่งย่างหมู ย่างหมู นี่ค่ะ เฮาก็เฮ็ด เฮาก็เฮ็ดคือจั่งเฮาลาบนี่ล่ะค่ะ เฮาหมักเฮาหยังอะนะคะ มามาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ บ่เว้าหลายเนาะค่ะ กินค่ะมื้อนี้ค่ะ ซอยค่ะ ก็เตรียมเขียงมานำ ซอยกินอันนี้เลย ตอนใหญ่ๆลงค่ะ แล้วก็ซอย ซอยให้เห็นเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็มาย่าง มาย่าง คิดว่า คิดอยากนะคะ ก็เลยว่า เอาลองมาหมัก คือจั่งเฮาเฮ็ดลาบเบิ่งอะนะคะ ค่ะ ก็สิออกมาเป็นแบบนี้นะคะ กินอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาคือเก่านี่ล่ะค่ะ ยับมันก็ มามาค่ะ แซ่บๆกับโอ๋เอ๋ค่ะ มื้อนี้ เอาไปจ้า แซ่บค่ะ มะระขี้นก กัดเข้าไปเลยค่ะ ปกติเฮาเฮ็ดหมักให้จั่งซี้ก็แล้วค่ะ บ่ต้องเฮ็ดแจ่ว แต่ว่าโอ๋เอ๋มักกินกับแจ่วอีกทีหนึ่งอะค่ะ นี่หลายอยู่ค่ะผัก โหระพาก็หอมๆเข้ากันอยู่เด้อค่ะ ยำไปเบิดหน่อยค่ะ ว่าถึงนกค่ะ โอ้ยเก็บมาหลายเติบเลยค่ะ มาถึงนก กำลังไงเลยค่ะ คุณยายมัน ปลูกไว้อยู่ไหนนะคะ แบบ เอามาไข่ไข่ห่อหลาบมันละค่ะ มะระเนี่ยแบบ เอ้ยสวยเลยค่ะ เห็นผักชีลาวก็ลังไง เอากินก็ เขากันอยู่ค่ะ คนมากินผักอะค่ะกินยังกระเสือมาก มักแบบ ช่วงๆ กันมาลากินลงไป ขมอำลำเข้ากันเลยค่ะ มาเด้อพี่น้อง ไผหิว มากินข้าวกับโอ๋เอ๋ค่ะ <laughs> กินอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาเด้อค่ะ ขึ้นเหรอ น่าเริ่มแก่เนี่ย โตมันมัน คุยเลยแจ่ว <laughs> ไปแล้ว ได้แล้ว เขาเหี่ยวแล้ว กำลังสิแก่หน่อยอะ เข้ากันแม่นหยังค่ะ ขมอำลำเข้ากัน <laughs> พี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ คือโอ๋เอ๋มักนะคะ แซ่บค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ กินกับบักมะระถือเนี่ย ขมอำลำเข้ากันเนาะค่ะ ลมมาแล้วค่ะ ฟังเสียงลมจ้ะค่ะ เย็น แซ่บจนบ่เว้าเลย ปรุงมือจำ ตอนหมูค่ะ เอามะระหน่อยใหญ่ จ้ำแจ่วก่อน อร่อย ว่ามันสิแก่หน่อยนะ บ่ทันแก่เลยค่ะ ขมอำลำเลย ได้ค่ะกว่า เหลือบักหลายหนึ่ง แต่ว่าก็ อู้ แซ่บแฮงค่ะ แซ่บแฮง ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ แบบสูตรนี้เฮาเฮ็ดคือลาบเนี่ยค่ะ เฮาก็หมัก หมัก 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 เฮ็ดคือลาบนะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ แซ่บค่ะ กับกินกับมะระขี้นกนี่ โอ้ย ขมอำลำ อำลำเข้ากันเลยค่ะ มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็ขอฝากช่องโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel นำเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของโอ๋เอ๋นะคะ มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็กล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ